สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับผม เพื่อนสมาชิกเก่าใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม วันนี้เราจะมา ทำสูตรหวย วิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับผมในงวดที่แล้วก็มีมานะครับผม สูตรวิ่งบนแม่นๆนะครับ ครับเตือนนะครับคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ทำไว้เพื่อเป็นแนวทางให้ เพื่อไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มา เรามาทำกันเลยนะครับผมสูตรนี้ เราจะทำไปเลยนะครับนี่ไงสูตรพระเอกของเรานะครับผม วิ่งศูนย์นะครับผมออกอะไรเอ่ย ศูนย์ผมบอกแล้วว่าศูนย์มาหน่วยหลักหน่วยนะครับผมวิ่งฟาดบนศูนย์ได้ก็คือมันก็โดนนะครับผมมันออก530ครับออก530วิ่งศูนย์บน มานะครับผม มาศูนย์นะครับ มาศูนย์นะครับ น่าจะโดนกันหลายคนครับสายวิ่งสายลูดนะครับผม สูตรนี้นะครับ เรามาสูตรต่อไปเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ สูตรต่อไป โดยการเอา1นะครับผม1บวก6นะครับผม1บวก6ได้7นะครับ7 7บวก3ได้เท่าไหร่7บวก3ได้10 10บวก6นะครับผม2บวกกัน2คูณ3เป็น6นะครับผมเอา10มาบวก6นะ10บวก6ได้16 16บวก1นะครับผมบวก1คงที่นะครับผมบวก1คงที่เหมือนกันนะครับผม บวก1คงที่จะได้เท่าไหร่ครับ16บวก1คงที่จะได้17นะครับผมใส่7ลงไปแล้วครับ งวดนี้ บนจะมาอีกหรือเปล่าครับเลข7นะครับ ขอให้ทุกท่าน คิดพิจารณาดูนะครับผม ว่างวดวันที่31กคนะครับผม66นะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เลขวิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับผมนี่7นะครับ7เดี๋ยวผมจะจับอีกทีนึงนะครับผมจะจับให้อีกทีนึงนะครับผม จะหลุดหรือจะมานะครับผม คิดพิจารณาดูนะครับผม ก็คือให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมใครชอบก็เอาใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมสามารถแคปทำได้นะครับผมสามารถแคปทำเองได้นะครับผมสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดผมไม่หวงอยู่แล้วนะครับผม ขอให้ทุกท่าน ดูแล้วคิดพิจารณานะครับผม ว่ามันจะมาไหมงวดนี้บนนะครับผมเลข7นะครับผม งวดที่แล้วผมให้0ไปนะครับผมออก530ผมให้ฟาดบน0ไปเลยนะมันก็มา0บนแต่งวดนี้ บวกกันได้7นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อสมาชิกนะครับผม ว่าเจ็ดจะมาหรือเปล่าบนงวดนี้นะครับผมคอยดูกันนะครับผมคอยดูกันนะผมจะแจ้งไว้นะครับผม วันที่18 กค 66นะครับนี่แนวทาง เลขวิ่งบนแม่นๆนะครับผม ตัวเดียวฟาดเน้นๆไปเลยนะครับผมถ้าบางคนเขาชอบนะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่ม สูตรคำนวณใหม่อีกนะครับผม ขอบคุณครับคอยปังๆนะครับ